แต่ไม่ใช่
แต่ทางมันตรงนั้นมันยากหน่อย
ที่อันนั้นผมคิดมา
เอาครับ
ไม่หนักครับ
พี่เจ๋งไลฟ์สดแล้ว
แต่มัน
ไลฟ์สดแล้ว
เดินไปนี่แหละ ลงห้วยลงอะไรอย่างนี้แหละมันจะลำบากแต่เราก็เปลี่ยนกันเอา
เจอช่องแคบๆหรือเวลาเข้าโค้งชัน
ถ้าเราจะทำแค่มันก็กว้างไปเรา
ต้องหาฐานหาอะไร
อาจารย์ซื้อกินโน่
เดี๋ยวคอหัก
เราทำแผนแล้ว พอแล้วเขาเอาใหม่
จะ ยกให้หน่อยครับจะเอาคนอุ้มไปเลยไหมหรือว่าต้องใช้ไม้ใช้อะไร
ไม้ห่อดีกว่าที่ตอนนี้เดี๋ยวนะผมขอปรึกษานะครับไปก่อนตอนนี้ผมวางแผนว่าจะห่อผ้าแบบนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้เราเอาไม้ห่อองค์พระอีกทีนึงเอาไม้ไผ่มามัดรอบองค์พระไหมเผื่อเราได้ลากได้ไป
ครับ ชาวบ้านครับมาช่วยกันเยอะอยู่นะครับผมที่จะ เขาต้องปรึกษาก่อนนะครับว่าจะเอาองค์พระขึ้นยังไงเพราะว่า ทางขึ้นอยู่บนดอยนู่นนะครับสูงมากอีกประมาณ3 กิโลนะครับ คือต้องปรึกษา กันนะครับ
ดีไหมพี่หรือว่ายังไง
นี่อยู่ตรงตีนเขานะครับ
เชือกมี
ครับผมสาธุครับผม
ให้มันถลอกเยอะแต่อะไรให้มันถลอก
อันนั้นเจอ
เอาน้ำผ้าใส่แล้วห่อขึ้นมาอีก
ลองดูตัวนี้คือวิธีของผมไม่เฉยนะแต่ถ้าเราของเรา
นี่ครับชาวบ้านเขากำลังปรึกษากันอยู่นะครับ เพราะว่าการที่จะขึ้นไปนี้ลำบากมากนะครับทางเพราะว่าต้องไปอีกประมาณ3 กิโลนะครับ อันนี้อยู่ตรงตีนเขานะครับ นี่ครับ ทางที่จะไปอยู่ตรงดอยนู้นนะครับทางนู้นเลย บุญใหญ่นะครับ ที่จะได้นำองค์ท่านขึ้นไปบนภูเขานะครับ ไลฟ์สดแล้วแท็กน่าจืดด้วยนะไลฟ์สดเนี่ย
กำลังจะเอา ตอนนี้นะครับกำลังจะองค์พระขึ้นจาก ไปประดิษฐานที่บนยอดดอยตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวขึ้นไป แต่เวลาขนย้ายลำบากมากตอนนี้กำลังวางแผนกันอยู่
วางแผนกันอยู่นะครับตอนนี้
จะเอาขึ้นแบบไหนทรงไหนนะฮะ
ครับ
ใครมีอะไรไอเดียดีๆก็เสนอได้นะครับ
เสนอได้ครับ
ขึ้นไปแคบมาก
ต้องขึ้นบนดอยครับบนเขา
ประมาณ3 กิโลครับบนดอย
เดินต้องเดินขึ้นไปประมาณ3 กิโล
อันนี้กำลังปรึกษากันอยู่นะครับ ว่าจะเอาขึ้น
ดูไล่เขาครับดูที่เขารอบหมดนะครับ
บนดอยตรงนู้นนะครับผมไปอีกประมาณ3 กิโล
ผมว่าเวลาเรา
นี่ครับ แล้วปรึกษากันอยู่นะครับ
จับประคองไว้ก็เดินดื้อๆๆไปเลย เวลาขึ้นแล้วก็หนักแล้วก็
อยู่ตรงตีนเขานะครับตอนนี้
ประคององค์พระ เหมือนถลายเป็นเพดานลงไปอย่างเงี้ย ใช่ครับผมคิดว่าอย่างนั้น เวลาเดินไปแบบนี้เราก็หาม มันไม่หนักขนาดนั้นหรอกพี่แต่มัน นั่งอะไร พี่เห็นทางแล้วเนาะ
เนี่ย เขากำลังปรึกษากันอยู่นะครับ นี่ครับ
ได้ไหมพี่ ขึ้นได้ไหม
องค์ก็องค์ใหญ่นะครับ เพราะว่า น้ำหนัก ก็พอสมควรอยู่
ไปตัดไม้ไผ่ไหม
ต้องช่วยกันเพราะทางมัน ลำบาก
มาเต็ง ใครจะอันนั้นจะมาเอา
เลย ทางมัน
ไม้ไป
ไปเขาขึ้นไปแล้ว
ทางลำบากนะ
เอาไม้ก่อนทำอันนี้ก่อนแล้วค่อยยกวาง
เนี่ย นี่ครับเขากำลังจะไปตัดไม้แล้วครับ ไปตัดไม้ไผ่ มา เป็นบุญใหญ่นะครับผม นี่ครับกำลัง ยกองค์ท่านลงครับตอนนี้ นะครับ กำลังจะยกองค์ท่านลงนะครับตอนนี้ นี่ครับตอนนี้อยู่บนไร่สวนนะครับ
มีเสือไหม เอามาเลยพี่นัทเอาเสือมาเลย มีมนต์เด้อผู้ขาเด้อ
ครับต้อง
ให้เบาๆเด้ออย่าให้หนักเด้อผู้ขาเด้อ เด้อ เอาน้ำอะไรกินได้หมดเลยนะพี่นะ ครับผมได้หมดเลย
ครับพ่อ
นิมนต์เด้อ
นิมนต์พ่อ
คุณครูบา
ให้เบาๆเด้อพ่อเด้อ
เบาๆขอให้ขึ้นง่ายไปถึงเร็ว อย่าให้ติดขัดขัดข้องอย่าให้มอง
ก็ไม่ได้หามเฮียก่อน
ครับพ่อใหญ่ครับ เขากำลังบริกรรมคาถา
นิมนต์บุขานิมนต์
ขอให้เบาๆเด้อ
ปัญญาปองเขาขึ้นให้ได้ ขึ้นได้อยู่ผู้ขา โอ้ได้ก็ท่าน
ได้
อาจารย์ พ่อว่าขึ้นได้อยู่
ไป
โอเคเอา ไหวต้องไหว เราค่อยค่อยค่อย
ค่อยๆไป
ค่อยไม่ต้องรีบ
แต่เย็นๆ
เหนื่อยก็พัก
เหนื่อยก็พักไป
เหนื่อยก็พักไปเรื่อยๆ
ขึ้นดอย มันก็นอน
พ่อใหญ่แล้วไปเร็วป้า
ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ
พ่อใหญ่ไปเลย
ข้าวมี
พ่อใหญ่เดินไป
พ่อใหญ่เดินไปก่อนนะ
อาจารย์ ก่อน ใจเย็นๆ
เลยนะ
เดี๋ยวจะทำเอง สำคัญกำบอกไอ้สอด
เอาน้ำสำคัญ
เอาไอ้สอด กับปันใหม่มั่งเล็กบ่ขอโทษนะ
น้ำใส่ให้2 ขวด น้ำเนี่ย
ไว้เฉยๆเนี่ย
มาพ่อใหญ่ป้า
จับไปก่อนบริ
มาพ่อใหญ่
ครับ กำลัง ต้องมัดองค์ท่านไว้นะครับ
มีมันไม่เฮียหรอ
ผมว่าอย่างเงี้ย ถ้าเราตกยกตั้งแต่ ผมกะผมจะนอนเอียงไปเลยนะเอียง
เขาจะทำวิธีครับ เขาจะทำวิธีเขาหาวิธี ไม่เอานอนเขาจะหาวิธี
มันจะเข้าได้เหรอพี่เพราะทางมันแคบนะ มันจะหาสี่คนไม่ได้นะ
เข้านี่มันได้อยู่เขาจะเข้านี่
เอาเลยยาวใช่ป่ะ
นี่เขาจะนี่เอา
ลองดูครับ
ลองหามสองก็ได้
เรา
ก็ได้
เขาจะทำอย่างนี้
เอาสอดมานี่ก่อน
เดี๋ยวทั้งนั้นอีกสองนะ
นี่มันขวางไว้เหรอพี่เอายาวๆนี่ไม่ได้เหรอ
เราปรึกษากันอยู่นะครับทำไง
ไปง่ายนะ
แบบ
ยากอ่ะ
ยาวอ่ะ
อันนี้ขายว่าเนี่ยมันจะหามง่าย
ก็ได้ครับ
เนี่ยอันนี้ค่านี้สองนะคุณปัญญาเบิ้ล
สูงไปได้สูง
นี่ครับ
เอาลูกอินนกแกนเนี่ย
กล้า
ง่าย
สั้นไปป่ะครับเนี่ยมันสั้นไปไหมหรือว่าไง
โบสั้นโบสั้น
โบสั้น
อยู่
ตามพ่อ
เหม็นพอดีเขา
โอเค
มันสี่คน
เราค่อยเปลี่ยนใหม่เนาะ
เขาจะใช้สี่แล้วก็เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันเอา ช่วยกันเอา
ถ้านอนมันจะขวาง
เขาลองฉี่วะเนาะถามฉี่วะ
หาเนี่ย
เอาใส่ทั้งเรื่อง
หาเนาะ
นี่ครับ
ปล่อยหาม
ชาวบ้านก็ปรึกษากันนะครับ จะทำยังไงจะยกขึ้นไปยังไง
ถ้ายาวเกินนี่กี่กลาง
เดี๋ยวเราจะตัดออกทีนั้นเดี๋ยวเราค่อยตัดออก
แต่ทางก็ประมาณ3 กิโลนะครับ ประมาณ3 กิโลก็ พอสมควรอยู่ครับทางมันชันด้วยบางจุดนะครับเฉพาะบางจุดที่ทางจะชัน
เนี่ยเจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บเต่าอะไร
แต่วันนี้ก็คงจะถึงตอนเย็นนะครับน่าจะถึงบนเขาประมาณเย็นๆเลยผมว่า
เนี่ยมันเต่า
เพราะว่าไม่ใช่ง่ายๆเลยการที่จะยกขึ้นไป
เต่าอะไรอ่ะ เนี่ยตัดนี่ออก นะเนี่ย
นี่ครับ
โอ้โห
ชาวบ้
เสายังไง
านก็เอาไม้ไผ่ที่มัน
เสาดีไปกับพ่อแห้งนะมั้ง
ไม้ไผ่มานะครับ
ร่วมบุญด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ
บุญด้วยกัน
ไลฟ์สดอยู่
ทางกรุงเทพก็ด้วยทาง
ทำเวลา
เป็นบุญใหญ่นะครับ
บ้านปอนบ้านอย่างเรานี่แหละเอา
บ้านให้คงแชร์ของหมู่บ้าน
แม่ฮ่องสอนเรานี่แหละก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนละ
ครับ
ถ้าไปนี่ลืมซื้อหวยป้ายนี่เนอะรวยกันเนอะ
ครับ เอาบูมถ่ายรถขนนี่หน่อยเนาะ
อ้าว
โหไปถ่ายไป
ทาง
เล่ครับผม
กรุงเทพชอบหวยชอบ
นี่แหละ
อ้าว
อะไรจะได้ซื้อกันไป
นี่แหละ
รถคันนี้ขนพระนะครับรถคันนี้ขนพระพุทธรูปขึ้นมานะครับ
ผมพระพุทธรูปใส่ไปเลย วันนั้นเขาโดนแล้วนะ
เผื่อได้มีโชคมีลาภกัน
นี่ครับ
20วันนั้นเขาโดนกันแล้วนะ
นี่ครับ คันนี้นะครับ
อันนี้ เจ๊ก็ พี่รู้
นี่นะเผื่อออก 3ตัวตรงนี้โอ้ยแจ๋วนะ
ขนาดเขาโดนกันแล้วนะขนาด มามุ
เขาลูกนู้นเลยนะครับ ที่จะไปกันเขา ไหนอะ นู่นครับ ทางนู้นเลยนะครับเขา ที่จะไป ตรงนู้นเลยนะครับ3 กิโล
ความที่แตกต่างไหมครับ เดี๋ยวผมหาวิธีนะครับ
แล้วเปิ้ลเอาเชือกเปิ้ลเอาเชือกเอา
บ่ได้จะเปลี่ยนอีกนึง
อย่างนี้ต้องเอาไปหมดเนี่ยจำเป็นหมดเลย เขาเอาเชือกสาน ต้องเอาไปหมดเลย คนนี้เขาเก่งอยู่แล้วเขาอยู่พม่าหามเจ้าพารานี่ เก่งอยู่แล้ว
นี่ครับเขาจะใช้วิธีอย่างนี้นะครับผม
หาเจ้าพารา กูบอย
นี่ครับ นี่เขาใช้วิธีนี้
ใช้วิธีภูมิปัญญา
นี่ครับ
ใช้ภูมิปัญญา
นี่ไลฟ์สดนะเจิด
อะไร อันนี้กูเตือนมันหามเขา
นี่ครับวิธีเขาจะใช้วิธีหามพระนะครับ
นี่รถ หามของพม่ามาใส่ยายตาลเขาเนี่ยนี่
หามองค์ท่านนะครับ นี่ครับ
ตอนเช้าก็หนาวตอนนี้เริ่มร้อนแล้วครับ
นี่ครับ
เริ่มร้อนแล้วเช้านี้จะเย็น
หามทั้งหมด4 คนนะครับ
สี่คน
เดี๋ยวมันจะหย่อน
จะเปลี่ยนกัน
ใช้4 คน
ใช้สี่
ใช้4 คนนะครับ
คนนี้เคยไปหามพม่ามาแล้วคนนี้เป็นทหารพม่ามันเคยหามแล้ว
มาเจอจัดการเลย ผูกเงื่อนตายเลย แน่นๆ
นะ ช่วยกันถัก
ล็อกไว้เลยครับอย่าให้มันสูด
กำทักไว้ครับ
อย่าให้มันสูด
มีแต่คนผู้ชำนาญนะครับมีแต่ช่างมีแต่คนชำนาญ
เราก็ทักครับ
เขามีประสบการณ์มาก่อนนะครับ
<coughs> ทัก
แต่
ประสบการณ์
คือมันเค็ง
ใส่จะขึ้นไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ถ้าคือเค็งก็เอาเชือกใส่กลางนะครับ
เอาไปเชือกเอาไปหมดเลย
เป็นภูเขาเว้ย
ไม่ใช่หรือผัก
อันนี้ยังอยู่ตีนเขาอยู่นะครับผมยังไม่ได้องค์ท่านขึ้นกำลัง
เฮ้ยพอได้อยู่หรอก
ได้เขามีภูมิปัญญา
มัดองค์ท่านไว้นะครับ
ยากแบบนี้บ่ยากแล้ว
ถ้าไปขวาง
เราก็ต้องห่อองค์พระไว้นะเพราะว่ากันรอยด้วยครับ
เขา
พอแล้วที่ตัดไม้อะ
เขาจะรู้พอแล้วไม้
กันรอยเผื่อไป
เกือบ
ไม่ต้อง
ขูดก
100 ลำไปแล้วป่านนี้ยังขนไม้หมดเลย
เอาไว้นี่ก่อนั
บไม้กับอะไรนะ
ขอ
ไอ้เขาเอาแผนใหม่
ไว้ไทยไม่เขาใช้แผนใหม่อันนี้ภูมิปัญญา
เอาตามพี่เขาเลยเขาบอก
ตามที่เขา
ถ้าไม่ได้จริงๆไม่ค่อยว่ากัน
มันจะได้
ก็หาวิธีกันเอาเนาะพี่เนาะ
นะครับ
ตกลงกันเอา
กำลังจะ
ไม่มวน
เอาพระขึ้นเขาครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยผมว่าจะหาให้หามาอีกองค์นะไอ้ที่น้ำบ่อทิพย์อ่ะ
ครับ
ได้พี่ได้
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันคนนั้น
เดี๋ยวไปเวพอ
ค่อยคุยกันเลยตัวนี้
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
นี่ครับมัด
ขอให้ท่านอยากมาอยู่เถอะได้หมดนะครับ
ขอให้ท่านมาอยู่นี่ก่อน
นี่ครับกำลัง จะหามครับ
บางทีที่วิเวกเลยนะ
หามพระไป ไม่ได้ไลฟ์เลยเนี่ย
ต่าง
ของผมถ่ายวิดีโอ
ครับถ่ายแล้วค่อยลงแต่ผมไลฟ์สดไง
ถ่ายเขาลง
เลยไปยึดต่าง
ของผมมันคลื่นไม่มีครับอยู่นี่ เพราะว่าของผมมันดีแท็กของเขามันทูมูฟมี
ทูมูฟมันขึ้นเต็ม
ผมถ่ายนู้นฝั่งนู้นเลยครับฝั่งนู้นเลย
นี่ครับบนดอยนู้นครับที่จะไป
ต้องดอยนะครับที่จะไปสูงนะครับ
เมื่อกี้ดอยมาหินต่าง
นั่นแหละครับ
ประมาณ 3โลก
เลยก็
ยอดไม้สักนั่นเลยครับ
ว่ากับเกือบ4 โลครับ
ครับไกลครับ
ไกลมาก
ยอดไม้สักนั่นเลย
นู่นครับเขาทำไร่ ข้าวโพดครับ
เฮ้ยเอาทับใช่ป่ะพี่ วงย่าง
มีแต่เขารอบ ถ่ายวีดีโอไว้
นี่ครับพอมัดแน่นนะครับ
เพราะว่าไอ้นี่มี ไม่มี แล้วจะค่อยไปลงเอา ของทูมูฟมี ทูมูฟมีใช่ไหมบู
ทูมูฟที่เต็มเลย4 ขีดเลย
เลอ
ของวันทุกคอก็มี ของเรามีครับ
เอา
ที่เราใช้เน็ตมันดีแท็ก
เอาขยะเอาใส่รวมๆเอาไว้นี่ก่อน
โอ้ดีแท็กไม่มีจริงเลย คืนไม่มี
ทูมูฟนี่เต็มเนี่ย
อาจจะหลุดเหรอ
นะผมไลฟ์พี่ ไลฟ์สดอยู่
กำลังจะเอาพระขึ้นไปบนยอดดอยครับ
นะครับ
เอากี่ลอง
กำลังเตรียมอยู่กำลังเตรียมครับ
ลองเนี้ย
ห่อองค์พระอยู่
กี่ก้อนเนี้ย
ห้องครับเรียบร้อย
ส่ง
ลองเนี้ย
อนุโมทนาน้ำกันนะครับมันยังสิเบา
โอ้นี่ไง
เบา
อ้าว เขาลองยกเลยนะครับตอนนี้
ได้ ลองดูสิมันได้แล้ว
โอ้ย
เขาทำตัวเบาแล้ว
ท่านองค์
นี่ครับ
เดี๋ยวทักกันพูดครับ ทักกันพูดครับ พี่หมอเก็บทักกันพูดครับ
จะดีนะมวย
พี่หลังอ่ะ พี่หมอเก็บทักกันหลัง
ไป เดี๋ยวผมคนแรก
ไปนะพี่นัท
เดี๋ยวมึง
มา พอดีกัน
เอาหลามมานี่เลยพี่
ไอ้พี่เหรอ
นี่เลยมันมัดนี่เลยครับ
มานี่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกัน
เอาถือไปดีกว่าคนเยอะอยู่
ได้ละได้ละ
ได้ครับ
มาลองดู
ไม่หล่นก็โอเคแล้ว
เอาทางนู้นไปก่อน
โอเค
เอาทางนู้นไปก่อน
เอาครับตอนนี้กำลังยกองค์ท่านแล้วนะครับ
เชือกอะเราไปไหม
ไปครับ
เอาไปด้วย
เอาไปไว้
มันต้องดึงขึ้นผู้เลยครับ
ค่อยๆไป
มันคือหลายใช่ปะเอาไปจะเครื่อง
ใจเย็น
ฮะ ตัดไปจะเครื่องบ่
ๆตักไปสักครึ่งบนจะออกไปหลาย
มันมีช่วงชันด้วยน่าจะเยอะมากเลยนะ
มันจะตัดเครื่องกันดิ ไม่สื่อไม่ดับ ตัดเครื่องกันทีไป ไปถูก ไป คุณมีประสบการณ์ด้วย
ไปเลยไหม
ตัวนี้เราไว้นี่เนาะ
เผื่อได้ใช้ ไปแล้วครับ
ใช้ถึงพึ่งได้ สุดยอดมากๆเลย
ไปแล้วครับผม มีอะไรไหม
ไม่มีครับ
กำลังไปนะครับ นะครับหามกำลังหามองค์ท่านไปนะครับ ระวังนะครับ นี่ครับกำลังหามขึ้นไปนะครับ
ผ่านไปแล้ว 3%
ถ้าเหนื่อยก็พักก่อนนะครับ
ทั้งหลายก็บอกกันก่อนนะครับ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
นี่ครับกำลังแบกท่านขึ้นไปนะครับผม เป็นบุญมากนะครับ ระยะทางประมาณ3 กิโลนะครับ เฮ้ย นู่นครับ เขากำลังแบกขึ้นไปแล้วนะครับผมแบกท่าน
ข้าวหลามก็ไม่ไหวแล้วข้าวหลามก็หนักเหลือเกิน
นี่ก็จำเป็นต้องเอาไปแล้ว
เอาต้องเอา
เพราะว่าตอนเที่ยงต้องกินข้าว
ไม่ใช่ อาจารย์บอก สู้
เดี๋ยวรอ
รอพี่เต็งอ่ะ
รอเข้ามาสมทบก่อน
นี่ครับ เป็นทางที่ชันมากนะครับ นี่ครับ แต่ศรัทธาครับผมศรัทธาแรงกล้าครับ ที่จะ เอาท่านขึ้นไปนะครับ ระยะทาง3 กิโล พักเป็นระยะนะครับ พักเป็นระยะ ครับ ผมก็ถือนะครับของ ผมถือนี่ ผมถือของนี่ครับ กับข้าวเพราะว่าต้องขึ้นไปกินข้าวข้างบนนะครับ เชือกอะ เข้ามาอยู่แต่เขาบอกเอาไปแค่ครึ่งเดียว
ทั้งไทยตะโกนบอกพิษ
เอามาหมดเลย
เอามาหมดเลย
นั่นไง บอกให้เขาเอาเชือกมาให้หมดเลย จำเป็น ลงไปบอกเขาหน่อย อาจารย์สุจินโนบอก นะครับ กำลังขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย เสียน นี่ครับ กำลังแบกองค์ท่านขึ้นไปนะครับ จะไปประดิษฐานไว้ บนภูเขานะครับ บนยอดเขา พักก่อนครับพักก่อนพักก่อน พักก่อนครับ นี่ครับ ได้ยังไม่ถึงครึ่งทางครับ เนี่ย
มีหัดมาพอยก็
เนี่ย ถึงเนี่ยครับ ที่พี่เขาแบกมานะครับ ถึงตอนนี้ถึงแค่วันนี้ พักก่อนครับ
ผมหอมมากกว่าเขาอีกนะ
เนี่ยครับทีมงาน อาจารย์ครับนี่อาจารย์ สุจินโน
เหนื่อยมาก
ผู้นำพระ มาครับ
ตัวนี้ก็เหนื่อยแล้วเขากำลังดี
อะไร
ดูอยู่ขึ้น ไปเท่าไหร่
ได้แค่นี้นะครับตอนนี้อยู่ตรงป่านะครับใน ปีนเขาได้ครับ
ไม่ต้องม้วนเลย
ล้อนั่นหน่อย
เนี่ยลงไม่จะมาล็อกนี่อีกแล้ว
ล็อกเหรออ๋อนั่นหรอ
อันนี้เลย ล็อกทีนี้
นี่ครับ ชาวบ้านที่เขามาช่วยยกพระนะครับ ยกองค์ท่านนะครับ
เอ้ย
นี่ครับใช้วิธีแบบนี้นะครับ
ใช้วิธีภูมิปัญญา
ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ นี้เลย
ภูมิปัญญามาจากพม่า
ครับ
พม่าเก่าแล้วนี่ เฮ้ยไอ้ลูก
เนี่ย
พม่าเก่าเลย
ชาวบ้าน
ไอ้มากำนี่ก่อน มาดิมากำเนี่ย นี่มากำนี่
เอาพี่เก่งไม่มาอีกเหรอ
นี่ชาติเขมรนะนี่ ชาติกัมพูชา
พักกันก่อนครับตอนนี้นั่งพักก่อน เพราะ ทางอีกไกลนะครับ
เฮ้ยพี่กับ เนี่ยมาเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ผมเนี่ยหันหน้า
หลงจ้างไปแล้วนะ
หลงจ้างไปแล้วเขากอบแถมไม่กี่มาเนาะ
เนี่ยเขาจ้างอะไรมาใกล้ลิ้นล้านอ่ะเขา ถามเขาหรอ
พวกนั้นมาถามคนหวยของเซนในขึ้นเลย
ก็ได้เขาว่ามาจงการเนี่ยหมอมาแล้วก็ พวกนี้เขียนป้ายหน่อย
ป้าย
ลูกเขียนป้าย
มันมีป้ายบอกทางเดินไปทางนู้นเดินเมื่อกี้
พวกนี้ที่ชาวบ้านเขาจะมาเนี่ย
ใครมาครับใครเลยไปเมื่อกี้
ผมเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าทางนี้ทางเก่าอีกมันเป็นทางใหม่เขาไม่รู้จักแต่ก่อนไปทางนู้นไกล แต่พวกนี้เขียนป้ายหน่อย ที่ขึ้นมาเนี่ย
อ๋อที่ขึ้นมาทางนี้
ดอยหมาหินต่างไงนะ
ได้ครับ
พวกนี้เขาจะมาเนี่ยเอาป้ายหน่อย
มันต้องมีธงมีอะไรปักไว้ บ้าง
พวกเนี้ย
ได้ครับได้ครับ
คือมันต้องใช้
เดี๋ยวฮะ
ผ้าที่เป็นสัญลักษณ์
ก่อนพักก่อนเลย
เนี่ยลากไว้เนี่ย โอ้ยคุยอะ
เปลี่ยนมา
ว่าเขาเพิ่งจะ
นี่ครับกำลังหามไปต่อแล้วครับผม ไปครับหามไปต่อแล้วครับผม นี่ครับ ไปต่อเรื่อยๆครับ ไปแล้วครับผม ไปก่อนแล้วครับ นู่นครับ เอาพี่เต๋ง พี่เต๋งกับพี่เจิดไปไหน พี่เต๋งพี่เจิด มา เร็ว เขาขนไปแล้วเนี่ย ไป ไลฟ์สดเนี่ย พี่นิดกำลังดูเนี่ยพี่นิดเนี่ย
อย่าหอบกันอย่าหอบกัน
พี่นิดเข้ามาดูเนี่ย
สู้ตายครับ
เนี่ยตอนนี้พี่นิดเข้ามาดูเนี่ย
ตอนนี้สัมภาระครับ
นี่
สัมภาระไม่เอาขึ้นนะครับจะแบ่งจะออกเป็นแบบนี้นะ
อันนี้พี่นิดเข้ามาดูเนี่ย โอ้โหสัมภาระ
สู้ตายครับสู้ตาย
สู้ตาย
เด็กเลยครับเด็กเลย
ไป
เด็กดอยเหมือนกันครับเห็ดบดครับเห็ดบดครับเห็ดบดครับ
เห็ด
เห็ดบดครับ
อีก อันนี้เพิ่งได้100 เมตรเองเนี่ยอีกประมาณ
ใช่ผมไม่แน่อยู่เป็นคนไม่เอาอะไรนะ
3 กิโล ใช่ ไป
เดี๋ยวอีก 3,000 เมตร
ไป
อาจารย์ทำไมตัวเปล่าเหรอมันเอาเปรียบกันหรือเปล่าเนี่ย มาเลย
ไปครับ
เพราะว่า บุญ แล้วก็บุญนี้ก็บุญของอาจารย์นะที่ว่าแนะนำเพื่อนฝูงที่มาร่วมบุญด้วยเนี่ย อาจารย์ทำอย่างนี้เอาตัวคนเดียวรอดด้วย
ผมอยู่ข้างหน้าจะได้ถ่าย เดี๋ยวผมอยู่ข้างหน้าจะได้ถ่าย
อะไรเนี่ย
เอา ไปเดินมา ไลฟ์สด มาเรื่อยๆ
รู้เลยครับ คนที่แบบว่า ตอนนี้หูดังปึงนะครับ หูดังปึงนะครับตอนนี้เหนื่อย สามลงบาลาไม่เอาแล้ว มัน3 กิโล ขึ้นยอดดอย บูมข้างหน้าดิถ่ายไปดิบูม ถ่ายข้างหน้าไปด้วยโอ้
ลุยลุยลุย
ครับตอนนี้ ถ่ายไปเลยเนาะเดินไปเลย ถ่ายตรงข้างล่างด้วยบูม นู่น เขาอยู่ข้างล่างนู่น
ครับ
โอ้
นี่ครับ นี่ครับข้างหน้านู้นครับที่ว่าท่านเขากำลัง แบกองค์ท่านนะครับ
โอ้เขาต้องมาอยู่แล้วเพราะนี่เขาเห็นทางมาเนี่ย
นี่ครับข้างหน้านู้นครับ กำลัง
มันจะตกขึ้นดอยมันเหนื่อย
เฮ้ย จะไปได้ไหมครับนะไปได้อยู่
เลี้ยงผายังไม่อยู่เลยนะ เลี้ยงผานะ
ฮะ
เลี้ยงผายังไม่อยู่เลยนะ
เลี้ยงผาเลี้ยงผาก็มี
กี่เขาไล่กันเนี่ย
แต่ก่อนมีฮะ
มันไม่จากกว่าแล้วนี่เพิ่งเสียไปหลายตัวเนี่ย
เลี้ยงผา
มันจะมีบุกกันแล้วเนี่ย
ไปครับ
ที่ปรากฏได้เดี๋ยวเลย
ผาครับนั่นครับเขาลูกครับที่เราจะ
เออใช่เขารู้เลย ไป
มันอยู่เขานี่นะเขาข้างล่างอันนี้มันจะเป็นหินชัน
ผมบอกว่าเพิ่นบอกว่า
เลี้ยงผา
เลี้ยงผาใช่ไหม
เลี้ยงผามันจะอยู่นี่
นี่ครับกำลัง เอาพระไป
นี่ครับดู
ตาม
เนี่ย
ทางเขาครับ
อาจจะลำบากเฮ้ย
เลี้ยงผา
ลำบากเนี่ย
มันจะเป็นบุบอยู่นั่นน่ะ
โอ้
เดี๋ยว
เฮ้ยต้องไปตัดแล้ว ไป ไปช่วยเขาพี่มีมีดอ่ะ ไปมีดไปช่วยเขาหน่อย
ไปช่วยปาล์มหน่อย
ช่วยเขาหน่อย
กูได้ช่วยเจ้านี่
ไปปาล์ม ไปช่วยปาล์มหน่อยมันจะแคบที่นี่
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
ช่วยหน่อย
ไปช่วยกัน
โหลำบาก
มันต้องถือที่คนนะเดี๋ยวจะได้ไปตัดไปตามทางอันไหนเกะกะก็ มันไม่มีใครเอาแล้วว่าอันนี้ ตรงข้างหลังเนี่ย
ข้างหลัง
ผมจะได้ไปตัดไม้
ให้ดู
ช่วยแบ่งกันก็ได้
แบ่งกันถือหน่อย ช่วยกันถือหน่อยครับ ตอนนี้เข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าติดปัญหานะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ มีคนโทรเข้านะครับ